สวัสดีครับ Masoeur Touch Creator นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำครับแก้ปัญหาพวกเป็น noise หรือว่าเป็นบางคนอาจจะเป็นแบบส่งรูปวิดีโอไม่ผ่าน หรือว่าบางคนเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับการถ่ายที่มันแบบมีปัญหาส่งไม่ผ่านต่างๆนะครับวันนี้จะเป็น 4 ข้อที่ถือว่าผมเจอบ่อยแล้วทุกคนน่าจะเจอด้วยครับผมมาแนะนำกัน แล้วก็วิธีแก้ปัญหาก็คือเนี่ยครับผมได้ซื้อตัวนี้มาครับเป็นการถ่ายวิดีโอนะเวลาที่เราไม่ว่าทำ YouTube หรือว่าทำวิดีโอขายนะเราจะมีปัญหาเรื่องของแสงที่มัน over นั่นเองแล้วตัวแก้ปัญหาคือ ND filter ตัวนี้นะครับนี่ผมเพิ่งซื้อมาเลยนะครับ Variable เนี่ยครับสีชมพูเนี่ยมันดียังไงครับมันจะช่วยในการที่จะแบบลดแสงสีขาวที่อยู่ในการถ่ายทำของเราทุกขั้นตอนนะฮะเวลาเราถ่ายเนี่ยมันก็จะแบบเนี่ยครับอันนี้สมมตินี่คือเราปรับแบบอ่อนๆนะแล้วมืดพอมันสว่างมากๆเนี่ยเราก็ปรับให้มันมืดนะอ้าวพอมันไม่มืดเริ่มสว่างแล้วหรือเราถอดออกเลยก็ได้หรือว่าเราปรับให้อ่อนลงเนี่ยมันก็จะช่วยปรับกรองแสงง่ายๆคือกรองแสงให้ภาพวิดีโอเราสวยขึ้นครับบางทีเราปัญหาที่เจอมาข้อแรกเลยที่เจอบ่อยๆก็คือเซนเซอร์ครับเวลาที่เครื่องเราถ่ายมากๆร้อนอาจจะตกแล้วก็ดูภาพไม่สวยวิดีโอไม่สวยนะแล้วบางทีก็ over ไปเลยนะหรือว่ามันแบบตีว่าเป็นเซนเซอร์ที่ไม่โอเคนะก็คือบางทีแสงมันเยอะเราต้องไปปรับเรามันก็เพี้ยนทำให้ปรับไปปรับมามันก็ตั้งข้อหาว่าเซนเซอร์ไม่ดีนะอันนี้ฟิลเตอร์นี้ช่วยได้นะแล้วก็โฟกัสใช่โฟกัสมากๆเนี่ยเวลาแสงมากๆแล้วใช้ f น้อยๆเนี่ยมันจะไม่สามารถถ่ายในการแสงจ้าได้เลยตัวแสงอาทิตย์เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะเดี๋ยวถ้าแสงจ้าๆเนี่ยมันถ่ายเป็นแบบนี้แต่เราใส่ฟิลเตอร์เนี่ยเป็นเนี่ยเราจะได้รู้ทันทีว่าโอ้ลุงนี่ซื้อตั้งนานแล้วนะเพราะว่ามันจะทำให้วิดีโอเนี่ย smooth แล้วก็สวยงามเหมือนในหนังเลย
และนี่ก็เป็นการทดสอบนะครับ เราตั้งกระบองเพชรเอาไว้แล้วก็เราลองปรับนะฮะถ้าเราไม่ใช้ฟิลเตอร์เนี่ยแสงตรงที่ท้องฟ้ามันจะ over เราเปิด f 2.8 นี่ไม่ได้เลยเราใช้ f 2.8 นะลองปรับฟิลเตอร์ฟิลเตอร์มันจะจนสว่างจนมืดคือแสงที่สวยเลยครับ สังเกตว่าวิดีโอนี้เราสวยมากๆ แจ่มเลยสีแจ่มโอเคมาก และเราได้ลองตอนฝนตกนะสังเกตว่าท้องฟ้าเนี่ยโอ้โหเราเปิด f 2.8 เนี่ยเราเห็นรายละเอียดท้องฟ้าที่แบบสีสดใสแล้วก็สีฟ้าเลยนะถือว่าซื้อมานี่ใช้งานได้แน่นอนนะครับ และอีกหนึ่งตัวทดสอบก็คือโคมไฟนะ ถ้าเราไม่ใส่ฟิลเตอร์แล้วเราจะไม่สามารถมองเห็นไส้ในของหลอดไฟได้เลยนะเนี่ยพอเราใส่ฟิลเตอร์ก็จะเห็นไส้ในแล้วก็ปรับได้จากหน้าเลนส์เลย
คือโฟกัสบางทีมันจ้าจนแบบโฟกัสไม่ได้หรือว่าปรับแบบไม่รู้จะโฟกัสอะไรดีแล้วก็ over ไปอย่างเงี้ยมันก็ในการส่งขายเนี่ยมันก็ตกได้เหมือนกันนะในพูดในแง่ของการที่จะแบบเราส่งขายไงแต่แง่ทำวิดีโอทั่วไปส่งอาจารย์ขายเนี่ยก็คือเรียนรู้ได้เหมือนกันนะคือผมพูดในมุมมองมือใหม่นะผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะโอเคมาข้อต่อไปเลยแล้วก็มา exposure นะ exposure คือแสง over เองนะก็คือบางทีเราก็โหเราถ่ายไปเนี่ยมันจ้าไงเราก็ไม่รู้บางทีหน้าจอเพี้ยนมั่งตาเรามัวมั่ง ถ่ายไปนึกว่าเราว่าขาวแล้วจริงๆมัน over ใช้งานไม่ได้เนี่ยแล้วก็มาแต่งอะไรเงี้ยมันก็เป็นปัญหาที่สอบตกสอบไม่ผ่านแล้วมันต้องเสียเวลามานานนั่งแก้อีกนะลำบากมากเลยตรงก็คือฟิลเตอร์ตัวเนี้ยก็คือแก้ได้ตรงๆเลยว่ามันจะช่วยลดแสงแล้วก็ไม่มีปัญหาข้อนี้น่าจะตัดออกไปได้เลยว่า exposure หรือแสง over เนี่ยทำให้ตัวนี้ใช้งานได้ประสิทธิภาพมากเราก็ไม่ต้องมานั่งปรับ f stop อะไรเยอะเราก็ปรับแค่เลนส์อย่างเดียวโอ้แต่ว่าสะดวกสบายมากเลยนะแต่ว่าช่วยเราได้เยอะเลยนะ ND ตัวนี้ผมก็ไม่รู้หรอกผมก็เพิ่งซื้อมาแล้วก็ผมก็ไม่ได้เรียนมาเราก็เพิ่งศึกษาว่าตัวนี้มันช่วยได้แล้วก็ตกหลายรอบมากบางทีเราก็อาศัยถ่ายแสงที่แบบธรรมชาติแสงเย็นแสงเช้าไงแต่บางงานเราไม่สามารถที่จะถ่ายกลางวันได้หรือว่ามันบังคับให้เราถ่ายกลางวันเนี่ยมันก็ไม่ได้งานที่สวยก็ไม่โอเคเลยนะและก็อีกอันนึงก็คืออาจจะเป็น noise นะคือ noise เนี่ยมันก็บางทีเราถ่ายสวยก็จริงนะแต่ว่าเราไปปรับหรือว่าเราลดแสงอะไรเงี้ยเป็น noise มันก็ปรับตกได้อีกนะผมเจอบ่อยมากเลยเราไปเร่งสีหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ปรับตกได้อีกเพราะข้อหา noise นะจริงๆก็วิธีแก้ก็อย่าไปปรับสีเยอะนะบางรูปเนี่ยลองวิดีโอที่ผมส่งขายเนี่ยคือไม่ได้ปรับอะไรเลยนะปรับแค่ความสว่างนิดหน่อยอะไรเงี้ยเราจัดแสงให้มันโอเคตั้งแต่เราถ่ายอ่ะมันจะงานเราจะขายดีแล้วก็มันลดปัญหาแบบการทำงานตอนหลังนะเราไม่ต้องมานั่งดึงนั่งนูนให้เสียเวลานะเราถ่ายให้เสร็จเลยครับก็หน้างานนี้ให้มันแบบทำงานง่ายที่สุดนะสำหรับมือใหม่แนะนำอย่างนี้นะของเนี่ยเรามาพูดถึงของกับเรามาพูดถึงของก่อนนะว่าสั่งมาโหเร็วมากนะปกติเขาบอกว่า2อาทิตย์ใช่ไหมอันเนี้ยส่งมาจากจีนนะเซินเจิ้นเลยมีการติดต่ออะไรเรียบร้อยแล้วดูการว่าไทม์ไลน์ได้ว่า5วันถึงนะโหสุดยอดมากถือว่าการมิติใหม่การซื้อของอะไรครับมันจะช่วงนี้มีข่าวการตัดพ่อค้าคนกลางไงเมื่อก่อนเราอาจจะมีคนไทยมาขายเราในราคา300ไงแต่นี้เราซื้อในราคาที่ถูกกว่าไงส่งไวแล้วก็ได้ของที่คุณภาพเหมือนกันดูชีวิตเราดีขึ้นเยอะมากเราไม่ต้องซื้อของแพงนะปรับได้ถึง200ถึง400นะบางชุดเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องพกแบบเป็นแผงเลย 4-5 อันแบบฟิลเตอร์ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอันนี้คืออันนึงพอแล้วก็เราปรับเอาปกติมันต้องเปลี่ยนใส่เปลี่ยนใส่เปลี่ยนใส่เป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นเนี่ยมันเสียเวลาแล้วก็บางทีเราพกไปเยอะหายอีกขี้เกียจเก็บหนักอีกโอ้โหปัญหาเยอะมากเราใช้นี่พอครับใครอยากได้สีเพิ่มอะไรเนี่ยโปรแกรมมันดีก็ไปใส่สีไปใส่อะไรด้วยไฟล์มันดีมันใส่สีใส่เอฟเฟกต์อะไรไปใส่เพิ่มดีกว่านะเราไม่ต้องมาแบกน้ำหนักอยู่นะลดแสงได้ 1-8 stop นะก็คือมันเราสว่างมากๆเนี่ยเราก็ลดไปสัก2 stop แล้วเราก็ใช้ f 2.8 ในการถ่ายแล้วก็ speed shutter 200เนี่ยมันเอาอยู่นะแต่งานกลางแจ้งนะแต่ถ้าไม่ใส่ฟิลเตอร์เนี่ยโอ้โห f 2.8 นี่ over speed shutter ขึ้นเป็นหมื่นเลยเป็นพันเลยผมไม่ไหวนะใช้ตัวฟิลเตอร์ตัวเนี้ยมันก็ช่วยเราได้เยอะมากๆนะสิ่งที่มันจะถ่ายได้คือถ่ายน้ำถ่ายน้ำทะเลถ่ายน้ำตกถ่ายท้องฟ้าขายได้นะหรือว่าถ่ายหนังให้มันดูแบบ smooth ใสเนียนเหมือนในหนังนะโหคุณประโยชน์นี่คือเยอะมากนะก็คือซื้อตัวเดียวเอาอยู่คุ้มมากๆนะมันก็ช่วยให้เราที่ได้วิดีโอรูปภาพอย่างเงี้ยมันก็ดีขึ้นพูดถึงรูปภาพเนี่ยตอนนี้ก็คือผมก็ลดไม่อยากถ่ายเยอะนะเพราะว่าราคามันแบบไม่ค่อยดีแต่ว่าถ้าส่ง Adobe หรือส่งบาง web เนี่ยก็ราคาอาจจะดีอยู่นะแต่ว่าเน้นวิดีโอแต่ของวิดีโอคือแบบเท่ากับรูปแบบหลายร้อยรูปนะ ถ่าย10รูปยังไม่ถึงเหรียญเลยบางทีก็คือแบบถ่ายวิดีโอดีกว่านะอยากให้ทุกคนมาเน้นวิดีโอนะใครที่อยากอยู่ในวงการนี้ต่อคือเน้นมันเน้นวิดีโอนะเพราะว่าไปฟังคนที่เป็นฝรั่งนะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ผลกระทบอะไรมากเพราะเขาอะถ่ายวิดีโอแล้ววิดีโอเขาขายดีไงเลเวลเขาสูงมากก็คือมันก็จะได้ค่าคอมเยอะนะตอนนี้เขาปรับเปลี่ยนการค่าคอมมิชชั่นแต่ว่า Adobe เนี่ยราคาดีมากนะผมยังได้โหลดที่แบบราคาที่สูงโอเคอยู่นะโอเคก็ได้แบบ 20 เหรียญอะไรเงี้ยโอ้ถือว่าเยอะมากนะสำหรับเลนส์เนี่ยเหมือนที่ผมจะใช้เนี่ยผมเลนส์กล้องเนี่ยของผมจะเป็น67นะก็คือหน้าเลนส์มันจะ67นะสำหรับคนมือใหม่เนี่ยก็ไม่รู้ว่าเลนส์ตัวเราก็พิมพ์รุ่นของเราแล้วก็จะมีถามว่าฟิลเตอร์ขนาดเท่าไหร่มันก็จะบอกนะเหมือนผม67ผมก็ซื้อ67มาแล้วก็ไปใส่ที่เลนส์ของผมแล้วใช้งานได้เลยนะ
และผมก็ได้ลองใส่ฟิลเตอร์ลองดูแล้วครับว่ามันใส่ได้ง่ายมากๆ แล้วก็ได้พอดีเลย แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือใส่ฝาไม่ได้นะ มันใส่ที่ครอบเลนส์ไม่ได้นะ แล้วก็ใส่ hood ไม่ได้เนี่ย เวลาเราจะใส่เนี่ยเราก็ต้องถอดออกมานะ ถอดฟิลเตอร์ออกมา แต่มันก็คือมันจะใส่คู่กันไม่ได้เลย ปิดก็ปิดได้ไม่ค่อยแน่นนะ แล้วก็ใส่ hood ไม่ได้นั่นเอง แต่ข้อดีก็คือมันจะช่วยเราในการทำงานที่ลดแสงได้ แล้วก็กันหน้าเลนส์ของเลนส์เราได้ด้วยในตัวด้วยครับถือว่าสวยงามเลยทีเดียวทำให้เราดูเท่ขึ้นมาอย่างนิดนึงเลย
ต้องดูดีๆนะเพราะว่าเดี๋ยวสั่งมาผิดแล้วก็ลำบากนะสำหรับคนมือใหม่ๆนะและราคาก็อยู่ที่ผมซื้อมา130 บาทแต่ค่าส่งก็200ไงรวมกันมัน300ไงมันก็เลยแบบอาจจะสูงนิดนึงแต่ว่าก็ถูกกว่าที่เราไปซื้อร้านค้าเงี้ยอาจจะขายเป็น600-700หรือว่าเป็นพันนะราคาจะอยู่ที่100กว่าบาทถึง 1,000 นะปีนะหรือว่าอะไรลาซาด้าหรือว่าใครที่มี Link แอปอื่นเนี่ยก็มันจะถูกลงนะหรือโปรโมชั่นของแอปนั้นนะแล้วก็มียี่ห้อที่แบบดีหน่อยก็อันนี้ก็คือระดับแบบเริ่มต้นนะสำหรับคนที่แบบเพิ่งเริ่มถ่ายวิดีโอเนี่ยซื้อมานี่ก็ถือว่าคุ้มค่านะเพราะจะช่วยได้เยอะนะเวลาที่เราไปถ่ายกลางวันหรือเราไปเที่ยวนะสรุปเลยนะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆนะซื้อ ND filter ตัวนี้มานะในราคาที่ไม่แรงมากแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับเราก็ซื้อมาใช้งานนะเราก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในการทำ stock นะใครถ่ายวิดีโอก็ส่งไปเรียนรู้ไปนะครับเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวขายได้แน่นอนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับก็ประมาณ 4-5 ข้อที่เราคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่หรือว่าคนที่อาจจะยังไม่รู้เหมือนผมเนี่ยผมก็แบบมือใหม่ไงเราก็เลยไม่รู้เรียนรู้ไม่ได้จบนิเทศมาเราก็ไม่ได้เรียนรู้เรื่องกล้องอะไรมากเราประสบการณ์แล้วว่าความรักของเรานะที่การชอบถ่ายวิดีโอถ่ายรูปแล้วก็ทำ YouTube นะขอ1ไลค์1แชร์นะครับฝากแชร์เพื่อนๆที่แบบมือใหม่หรือว่าอยากให้มีรายได้เสริมในตอนนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีมากเราเอาเงินดอลลาร์มาไงเราเข้าประเทศมาเราก็จะได้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นหรือว่าเป็นอาชีพหลักได้เลยนะบางคนวันนี้ Masoeur Touch Creator ขอลาไปก่อนครับจากช่อง Doublebear ครับสวัสดีครับ